การใช้งานโหมดอัตโนมัติในแอป FarmPress ระบบสมาร์ทฟาร์มจากฟาร์มไทยแลนด์ที่เสถียรที่สุดในไทยขณะนี้ เข้าแอป FarmPress ไปที่ฟาร์มของฉันที่คุณได้ตั้งไว้ วันนี้เราได้ตั้งชื่อฟาร์มว่า ฟาร์มลุงสมาร์ท ให้คลิกเข้าไปในฟาร์ม ให้คลิกเข้าไปในบอร์ดที่ต้องการควบคุมอุปกรณ์ ให้คลิกที่สั่งควบคุม ตัวอย่างรุ่น เอส สาม Channel สามารถควบคุมอุปกรณ์ได้ สาม ชนิด กดเลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ โดยเราจะเริ่มตั้งค่าอุปกรณ์แรกในช่องที่หนึ่ง คือ ปั๊มน้ำ กดเลือกปั๊มน้ำ จากนั้นให้เลือกโหมดอัตโนมัติ สำหรับปั๊มน้ำทางการเกษตร ยกตัวอย่างแปลงผักสลัด ให้เลือกใช้เซ็นเซอร์ความชื้นในดิน โดยตั้งค่าการทำงานเซ็นเซอร์ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดเปิด อุปกรณ์ปั๊มน้ำก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ เมื่อมีค่าความชื้นในดินน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ เมื่อต้องการไปตั้งค่าอุปกรณ์อื่น ให้กดกลับออกมาหน้าอุปกรณ์ กดเลือกอุปกรณ์ช่องที่สอง หลอดไฟ เลือกโหมดอัตโนมัติ ตัวอย่างหากเป็นหลอดไฟที่ใช้ในฟาร์มไก่ ให้เลือกใช้เซ็นเซอร์ อุณหภูมิในอากาศ แนะนำให้ตั้งค่าการทำงานเซ็นเซอร์ไว้ที่ สามสิบ องศา จากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้หลอดไฟก็จะเปิด หากมีอุณหภูมิในอากาศน้อยกว่า สามสิบ องศา ตัวอย่างต่อไป สั่งงานอุปกรณ์ช่องที่สาม พัดลมระบายความเย็น กดเลือกเข้าไป เลือกโหมดอัตโนมัติ ตัวอย่างนี้จะใช้เป็นโรงเรือนไล่ความชื้นเมล็ดกาแฟ โดยเลือกใช้เซ็นเซอร์ความชื้นในอากาศ ให้ตั้งค่าไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดเปิด พัดลมระบายความเย็นก็จะเปิดอัตโนมัติ เมื่อมีความชื้นในอากาศมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว หากเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ หรือฟาร์มที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ให้เลือกใช้เป็นสัญญาณฉุกเฉินในฟาร์ม แนะนำให้ตั้งค่าการทำงานเซ็นเซอร์ไว้ที่ หกสิบ วินาทีขึ้นไป จากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เสียงเตือนก็จะดัง หากมีคนเดินมาแถวนั้น หรือสัตว์กำลังเคลื่อนไหวต่อเนื่องกัน หกสิบ วินาที